ใจสั่นหมดเดีย
อ่าอ่า
อ่า
บอกคือกัน
สั่นเบิดเลยเว้ย
เราก็เลยงงย่างไปหยังทั้งๆที่ลากฮอดมา
อ้าว
ไปเสือเห็นบ่หามไปก็บ่ฟังอ่ะ
มาเก่าไม่มีตัวอย่าง
ไปเฮา ไม่มีตัวอย่างรอดกินสองเหรอเฮา
สองใจ
พูดเลยเนาะพูด
เขาไปกินเหล้า
ไปนี่เฮา ไปนี่เฮา
โอ้ไล่กินฟรีตัวเนาะ
เฮ้ยไรเจ้าไผสิไลนี่บัดนี้
ไปแง่คือเก่าเหรอเดีย
เออเจ้าไผสิไลนี่บัดนี้ปึ๊บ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 ผู้นี้ฮอดอ่ะ
ไปจอบแง่สองกันล่ะ
นี่น่ะ
อันเก่าอ่ะไปจังไดว่าว่าหั่นน่ะ
เฮ้ย
บ่ไอ้สิต่อ โอ้เราเขากินฟรีนี่วะไปนี่ก่อนสิ
ไปกัน
นั่น
ไม่มีตัวอย่าง
ไม่มีตัวอย่างเหมือนกันเขาเว้ย ไม่มีไปก่อนไป ไปก่อน ปึ๊บ ใครไม่มีตัวอย่างใครใครไม่มีตัวอย่าง
มือเหลี่ยมนี่ ยาก็จะกินดิ
ให้กินให้กินบ่กินมาดิเอ้ยเอ้ยเอ้ย ปึ๊บ
สั่นวะ
ปึ๊บปึ๊บฮัดนี่
พี่โจสวัสดีครับ
ไม่มีตัวอย่าง
บ่ได้เกิด
อ่า
เสียงดังแล้วบุญอ่ะบุญอ่ะเบิ่งเบิ่งเบิ่งตาเบิ่งตาเบิ่งตาแม่ม
เนี่ยพูดกันแย่เขามุมไปหรอก
ฮัด
เอ้ย เอา
กัดกิน
หงายกันนะฮอดอ่ะ
ฮัด
ฮอดหงายกันน่ะเดี๋ยวหลงอีกเออ
เขาฮอตมันคือบ่เขาฮอต
เขายังได้เราก็ขายกินซองตัวเนาะ
ขาใส่เมื่อกี้นี่เงี้ยควินพุ่นตัวโอ้
เบิ่งโว้ยกี่เดียดมาเด้อ
ไม่มีตัวอย่าง
ไม่มีตัวอย่าง
มันใจหลุดจีเลยเนี่ยพ่อใหญ่
จับกิน
ไม่มีตัวอย่าง
ก็มากินฟรีเขานี่ตัวนี้
เบิดซะเนาะ
กินทุละโต
ไม่กินนะคนละตัวแค่นี้ก็ได้กินแล้ว
อืม
นั่นเห็นว่าเขาก็ต้นไม้กินเองเสีย
เออเบิ่
โอ้เจ้าซื้อมืออันเต็มไงวะ
ง ลงมากันว่าน่ะ
ลงมาเถอะ
เออ
พวกอันเต็มขาหน่อย
หมากซื้อเบอร์
เอาลงมา
อย่าด่าข่อยเด้อหมากซื้อเบอร์เจ้าอย่าด่าข่อยเด้อ
เฮ้ย
เออ
นี่ก็รู้จักแล้วว่าเก่ง
ด่าอื่นได้หมากซื้อเบอร์อย่าด่าข่อยเด้อ
เออ
อืม
ด่าข่อยนี่ข่อยหายเลย
ไปไปเสือลงมาว่าหันขาหนอกบ่ว่าหันน่ะ
ไอ้ซื้อเพื่อ
ได้เว้าเก่งคักกินนั่นกินนี่
เก่งเพื่อนเห็นไหมเพื่อน
เออเออ
เล่นหาตามบ่ได้ย่างก่อนแล้วจักตาดอก
เพื่อน เพื่อนเพื่อน
อืมแล้วเดินก่อนละ
นี่ยังอ่ะ
เออแกกินแล้วเนาะ
ไอ้ไอ้ยู่กลับหลังเลยเด้อ
แกกินแล้วเนาะ เขากินแล้วเนาะ
เอา
อืม
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
กักสอง
มาเพียงเนี่ย
เอ๊ะ
ข้าวสอง
เออ
เอาเข้าฮอต
ข้าวฮัด
คนละตัวเขาฮอตเลย
คนละตัว
เอาเลยนั่นละเออเออ
คนละตัวคนละตัว ไปฮัด
บ่ได้เข้าละบาทเนี่ย
ไปเข้าตรงตรงคุณ
เขา เขาฮัด
ท่านบอลาเขาจับกินแล้ว
ไม่มีตัวอย่าง
ใครละมีตัวอย่าง
มานี่นะนี่บ่ยางหมากนี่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 
ยังไม่หนีเลยเนาะ
กล้าเข่าบ่นี่
ว่าเฮ็ดบาป
เอาตายแล้ว
เจ้ากล้าเขา
แล้ว
นั่น
บ่
ตายแล้ว
ไล่กิน
เจ้ากล้าเขาบ่
มานี่รถอะฮอตนี่นี่
หงายแน่หงายแน่เออ
ไม่
เอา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 
ไม่เนี่ยย่านของเราเนี่ย
เออ
ลบ
ไม่มีตัวอย่าง
นี่ขึ้นตาเก่าเออ
เออ
ไม่มีตัวอย่าง
อะไรจับกินทั้งพวกเลย
มันเป็นอย่าง
พี่พี่มาพี่มาพี่มาฮอตมาพี่มาพี่
เฮ้ย
มาอยู่หลังบ้าน
กิน นี่
เอา
กิน
เอา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่มีตัวอย่าง
ไม่มีตัวอย่าง ไม่มีตัวอย่าง
ขู่เวลาจับกิน
เอา
ใครไม่มีตัวอย่าง
โอ้เดือนสำนันไหมล่ะแล้วก็ต่อตัว
ตัว
ต่อกับต่อ
ตัวเขาฮอตปุ๊บ
กินตัวนั้นพุ่นตัว
กินแล้วเจ้าที่กินแล้วเนาะ
เขาที่ละฮอตเอา
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเราสิกินกักเราสิกินกัก
เบิ้งนี่ล่ะ
ได้กินสองเลยน่ะ
อุดไว้อุดไว้นั่นละที่ใบใส่
โอ้ยกินฮอตกูแล้ว
กินฮอตเลยเนาะ
ถอยพุ่นละ
ถอยถอยถอย
ถอย
โอ้ยมาพี่เราก็มานี่ตัว
ถอยถอย โอ้เขาจะกินนี่เลยว่ะ
เออ
เห็นป่ะเขาต้องกินตัวนี้
กินสามหรอไม่ใช่เจ้าอ่ะ
นี่วะ
เออ
นี่นะเออ กินนี่ปุ๊บปุ๊บ
เอากินตัวนั้นก่อนบึ๊บ
เออ
บักเขาให้
ฮอตมาได้มีไหม
บักเขาให้บักเขาให้ฮอตต้องกินนะเอาเขากินพุ่นมานี่เอาบ่เป็นไปตามที่คิดเอา ตอนนี้โดนจงไว้ยัง
โอ้ มันเป็นตามกิน
จับตัวนั้นกับบุ้ยของยางนั่นแล้วก็ดึงไปต่อ
ยางเรียนอยู่ข้างหลังอะบ่มีวงไปแล้วเนี่ยสี่สามเอาอยู่เบิดแล้ว
มันมันเป็นไปตามที่กินที่กินสามเขาว่างั้น ว่างหมา
ขึ้นซาซ่าขึ้นซาซ่ามัน
โอ้ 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 มา
มา
คอนเทนต์อยู่เนี่ย
เอา
เนี่ยคอนเทนต์อยู่เนี่ย
มา
มา
ต่อแล้วต่อแล้วต่อแล้ว
ต่อมาต่อมา เร็ว
ไอ้ตัวนี้เดี๋ยวก็ต่อเนี่ย
เออ
บ่เหลือตัวนั้นน่ะ
เหลือ ไม่ซีเรียส
เขากินบ้าน่ะเขากินบ้าน่ะ
เขากินอะไร
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ไปเฮา
ลบกล้องกันได้ไหม
ไปเฮา
เอ้ยล้มล้มนะ
ดีนะแต่ละคนนี่
เฮ้ย
ดังเลยแล้วเป็นยังดังเลย
บัวที่
คนดังเลย
เอ้ยหนังดอกเขาบ่รู้ดอกปั้นหยังปั้น ปั้น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เขาก็ทิ้ง
บางวันเขากระดาบางวัน
บ่เห็นบ่เห็นหน้างอด
มาเห็นหน้า
เดี๋ยวเดี๋ยว
บ่ได้เกิดซ้ำ
ไป
เดี๋ยวยัง
เออเขายังมาสัญญาอยู่อ่ะ
เออ
ให้คิดแน่
ยังนี่ว่าซีฮอตบ่
ไป
มันมีตายาง
มีตายาง
ต่อก็เบิดแล้วเนี่ย มีตายางแล้ว
ปึ๊บเดี๋ยวมาล่ะ
เอ้ยเปิดตั้งเขาก็งอดอ่ะ
ปึ๊บ
เอ้ย
สูสีป่ะ
เฮ้ยไม่ต้องพูดถึง เขาจะ
มา
เขามีตัวยางเลยนะวะเนาะ
เออ
เขามีตัวยางเขาต้องหลบหนีเอ้า
เอา
กินฟรีครับ
ว้า
กินฟรีครับ
บ่มีตายาง
ไม่ต้องพูดถึง
เออ
ไม่ต้องพูดถึง
กิน
ไม่ต้องพูดถึง ไม่ต้องพูดถึงครับ
กิน
กิน
อย่าฝันครับ
กินตัวนี้ไรอยู่ด้วยกันกิน
กิน
กินเลย
ไปกิน
จับกินอีก
จับกินนี่ครับ
จับทำไม
จับครับ
ยาง ยางนา
ยังนะ
กินแม่บอกก็ได้กินแม่
กินแม่
เออ
เฮ้ย
หลายที
ไม่กล้า
เอาไปขังไว้เอาไปขังไว้
ขังมา ขังมา
กิน
มา ขังบ่
อืม
ขังมาบ่
เออ
เต้น เต้นไป
อืม
เต้นเด้อ
โอ้คู่กัน
นี่เนี่ยจับนี่เราจะไปใส่
ซื้อมือแล้วเสียเจ้าเนาะ
จับกินรถจับกินรถ
เขางอดเออ
เขาฮัดเขา เขา ทับกินนี่
ฟรีแล้ว
พี่เนาะ
เออ
เขาไปดีกว่า เขาฮัดกว่า เห็นไหมล่ะ
อันน่ะ
เห็นไหม
ใส่
เขาฮัดอีกจ้า
ขอไปซุปคุณก่อน
โอ้มาเป็นร่อง
ถอยไปนี่ถอยไปทางไหนก็ได้
เฮ้ยเราเคยไม่เขาฮอตเขาเนาะ
ได้
กูประมาณนี้เหรอ
ไปพุ่นละทั้งพุ่นละ
เฮ้ยไปนี่เลยเนาะ
เอ้ยได้ฟรี
เขาฮัดอีกเหรอเขาฮัด
อ่า
เขาฮัด
อ่าขายเบิดเลยนะ
เขาหมดเลยเนาะ
เออ
เขาฮัด
อ่าบอกงี้แม่ฮอตเขา
เดี๋ยวฮัดไปนี่ตาย
เออ
เอาเอาเอา
เปรียบกันว่า
เอา
อย่าอย่าอย่าไปเฮ็ดคือคนอื่น
อย่าไปเห็นคือคนอื่น
เต้นเต้น
อ่า
เต้น
กิน
อ่าไม่กิน
กิน
เอาใครกินเจ้ากินใครใจดีบ่
เออ
บ่ได้
ต่อ
ตาตาใจกินใจกิน
ปะไล่ต่อด้วยเนี่ยก็บ่ว่าต่อเนาะไล่กินไปแล้วเอา
ใจกินใจเขาฮัด
คือไปเนี่ย
คือคือ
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 เอาคนลังของกันมา
คือ
เขาสะเอ้ย
ว้าวว้าว
เขาใส่เป็นว่าไม่ใช่
อย่าโกงกันนะ
เออ
อย่าโกงกันนะ
เออ
อย่าโกงกันนะอย่าโกงกันนะ
กินพี่ไม่ใช่ก่อน
เฟ่เฟ่เฟ่กินสองเฮ้ย
กินพี่
เอาคนละตัวก็
จะนาแล้วเดียว
มันก็ชนะแล้วนี่
เนี่ยนี่เดียวขาฮอดรถเดียว
กินเลือดลงฮัดเหรอ
ขา
ขาขา
เรียบร้อยเดียวเขายอมแล้ว
อ๋อโยมก็บอกเลยคนรู้ว่าเจ้าจะไปจับผู้ขาขาไปตกใจ
อย่างว่ามา